เพิ่นเปิดเบิ่งบ่เห็น
บ่เห็นจัก
บ่เห็นจักเที่ย
โอ้
ไปซื้อสายไฟเมื่อวาน
ค่ะ
ได้บอกเพิ่นเลย
แสดงว่า เพิ่น FC เพิ่นติดตามตัวเลขของคุณพ่ออยู่
ติดตาม
รับสายบ่ไหวเลยบ่พ่อ
เมื่อวานหลายสายเติบอยู่เด้อว่าน
โอ้
หลายสายเติบอยู่
ไม่บ่ใส
บ่ทันได้ฮอดใหม่
โอ้จะเฝ้าใหม่เด้อเด็ก
พอเก็บเกียมนี่บ่พ่อ
เออ
พอเก็บเกียมนี่เนาะ
ถ้าทายออกไปนี่สิใหม่เลยล่ะ
โอ้
ค่ะ
พี่น้องเตรียมสมุดปากกาดินสอมาจดเด้อนี่ ไม่แท้ระวังวันนี้เห็นบ่พ่อ
งวดศูนย์นั่นมาคักมาแน่เนาะพ่อที่พ่อให้ศูนย์
งวด งวดวังหันมัน73 72เลขวิ่งบ่มาถ้ามานี่ได้การตรงเป๊ะเลย
ครับ
แม่น
3 3กับ2อยู่ท้ายอยู่แล้ว
ค่ะ
เลขนะ บาทนี้เอาเลยบ่
จะถามมันนั่นก่อนสถิติของคุณพ่อนี่ มันก็เดินดีตลอดเนาะพ่อเนาะ
ก็ไปตลอดดีตลอดมีเลขงวดบางหันน่ะเลขวิ่งมันบ่เข้า
ค่ะ
คันรุดแล้วนี่ต่อไปนี่บ่พลาด
หลุดงวดเดียวเดียวนี่ งวดสองนี่สิเริ่มเข้าเลยเลขวิ่ง
ตัวเดียวเนี่ยบ่พลาดเลยแม่นบ่พ่อ
ตัวเดียวบ่พลาด
ครับ
เลขวิ่งตัวเดียวเม็ดเดียวป่ะพ่อ
เม็ดเดียว
งวดนี้เห็นตัวใดเนาะเลขวิ่ง
ส่วนมากของพ่อแล้วเลขวิ่งเนี่ยเขาดีนบ่ครับเดินดีนบ่
ค่ะ
เดินดี
เดินดีค่ะ
วิ่งอยู่แถวไก่ฝุ่นเขาได้กันอยู่
พ่อนี่บ่ให้หลาย ให้เลขวิ่งตัวเดียวแล้วก็จับคู่ให้
จับคู่ให้สองคู่เท่านั้นเลขวิ่งตัวเดียว
เท่านั้น ค่ะ
งวดเมื่อกี้มันพลาดเนาะพ่อเนาะ
มันบ่เข้างวดบางหัน
แต่บอกตรงๆยอมรับบอกตรงๆว่ามันบ่เขามันหลุดไปเลยเนาะพ่อ
รถหักบ่ป๋าเบิดเด้
ค่ะ
รถบ่ป๋าเบิดเด้2กับ3มาอยู่เด้
ค่ะ
เออรถแต่7ตัวเดียวเท่านั้น
ค่ะ
งวดบางหัน
อันนี้เป็นเลขอะไรสูตรคำนวณหรือเลขอันหลวงตาพ่อ
สูตรทั้งพ่อเอง
สูตรเดิมของพ่อป่ะค่ะ
พ่อเฮ็ดพ่อก็ไป รับลอตเตอรี่เลย
ค่ะ
พ่อไปซื้อมาแล้วลอตเตอรี่
ซื้อแล้ว
ซื้อ5 ใบเออ
โอ้แสดงว่ามั่นใจค่ะ
พ่อมั่นใจเนี่ยพ่อก็ อันนั้นแห้งคือกันเนอมันก็นาได้แล้วงวดบางหัน
ถ้ามันหลุดงวดหนึ่งแล้วมันสิบ่หลุดต่อ
มันสิบ่ซ้อน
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 มีแต่เข่าซ้อนหลุดซ้อนบ่มี
เออ บ่มี มีงวดบางหัน
ค่ะ มานี่เอาขึ้นหนักๆเนาะพ่อเนาะ
ยังว่างวดนี่พ่อไปเองเลย
ไปเองคือไปไสพ่อ
ไปซื้อลอตเตอรี่
โอ้ไปซื้อเลยบ่
พ่อไปซื้อเลย
ค่ะ
เอาไปสนามบินน้ำ
โอ้
เตรียมเติมน้ำมันเต็มถังรถ วันนี้ซื้อเข้าไปหาใบนะพ่อมันบ่
<laughs> ค่ะ
ครับครับ
กะเอาเท่าไหร่นี่พ่อ
ฮะห้วย
ที่พ่อกะเอาเท่าไหร่นี่
ก็อยากเอาสีนักๆอยู่น่ะเนาะ
เอาจักล้านงอนนี่
เอาหลายล้านอยู่
บ่เกี่ยวก็ฝันเลยเว้ยบ่พ่อ
บ่เกี่ยว
เอาตัวโดดเลย
บ่เกี่ยวก็ฝันเลย
งวดนี่
หาใบเนาะ
ไปซื้อ 5 ใบ
ห้าใบ
ซื้อตัวเดียว
โตเดียว
30 ล้านตัวนี้ พ่อ30 ล้านเนาะห้าใบ
แขนเลย
แขนเลย
30 ล้านได้ห้าใบ
เท่าไรก็เอา
เนาะ
เจ๊ตัง
จักสิเป็นจังทำมันออกตรงๆนี้ดีนี่ก็หัวจักสิพวงไปทางไหนแล้ว
เอา
เดี๋ยวเจ๊ตังสิเติมน้ำมันผ้าไปสนามบินน้ำเลย
<laughs>
เอาเขียนเลย
เตรียมพร้อม
เขียน
เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาบ่พ่อ
พร้อมไป
ครับครับครับ
จัดไปเลยบ่ครับ
เตรียมพร้อม
ครับจัดเลย
เอาตัวเด่นตัวเดียวตัวใดพ่อ
เด้อพี่น้องเด้อนะคะเอา เดี๋ยวมาฟังด้วยกันนะคะ
ครับ
ว่าคุณพ่อถนอม
8ตัวเดียว
8ตัวเดียว
จะปล่อยตัวไหนตัวไหนก็พ่อ
8
งวดนี้บอก8ตัวเดียว
เอา พ่อถนอม
บนล่างบ่พ่อ
บาทนี้เลข2ตัวนั่น
บอกกระซานะครับเด้อ
8 8 9กับ8 7แล้วก็วิ่ง8
วิ่ง8ตัวเดียว
วิ่ง8
จับคู่
บนล่าง
ไปบนไปล่าง
89กับ8เนี่ย
วิ่งนั่นแหมบนล่างไว้
วิ่ง8บนล่าง
บนล่าง
เราใหายซ้ำนี่ดิเราว่าใหายหลายเด้
ให้ซ้ำนี่บ่ครับ
บ่ผมบ่ให้หลาย
89 87บ่พ่อ
8 8 9 8 7แล้วก็วิ่ง8
วิ่งกับตัวเดียวหางเดียวเม็ดเดียว จับคู่มีสองคู่นะพ่อเนาะ
จับมีสองคู่
ไปกลับพ่อ ไปกลับอยู่บ่
ไปกลับน้ำมันจังบ่เสียเที่ยว
โอ้ 89 98นั่นนะครับเนาะ
ครับผม
คุณพ่อว่าจะมาเสียเที่ยวนะครับ
งวดบางหันถ้ามันเจ็ดมาให้พ่อเลขวิ่งนี่เขาตรงๆเลย
สายวิ่งพ่อถนอมนะครับ
ครับ
8ตัวเดียวบนล่าง
อยู่ท้ายนี่9กับ7งวดนี่
ฮะ
อยู่ท้าย
9 กับ 7 หลักหน่วยบ่พ่อ
หลักหน่วยนั่น
อ๋อแสดงว่าพอไปเห็นมันตึก มั่นใจอยู่เป็น
งวดบางหัน2กับ3อยู่ท้าย ก็อยู่ท้ายเห็นบ่
ครับ
2 2กับ3
อันนี้เป็นชุดบนล่างมาพ่อ
ชุดบนล่างมันหน่อยโตมันตีมันกลับไปซื้อหรอกมันหลายน้ำกลับ
ครับ ถ้าเอาชุดเดียวพอมักตัวใดนะครับ คือเดี๋ยววงกลมให้ FC นะครับ
89
89ตัวเดียว
ครับ มื้อนี้ก็สิบ่โทรปานใดดอกกาว่าตีเข้าไปปั๊บนี่เขาเจ้าก็เบิ่งแล้ว
ครับ คนเมืองไหลสดเนาะครับเนาะ
เขาเจ้าก็สิบอกอันนั้นปานใดก็ซุ่มโทรเขาเจ้าก็โทรคือกันซุ่ม ผู้เฒ่าเขาเจ้าก็
โทรมาตลอดบ่ค่ะพ่อ
โทรมาตลอดโทรมาตลอด
อ๋อ
ครับ
FC F
แล้วพ่อว่าได้ฝันเลยบอกครับงวดนี้
บ่ใกล้มือพุ่นละ
ครับ
ค่ะ
ใกล้มือ
ว่าได้ฝันเกี่ยวเลยเนาะพ่อเนาะ
มันบ่ฝันเกี่ยวกับ
ครับ
เอาได้เลยเลขงวดนี่
มั่นใจเลยบอกพ่อ
มันใจพอคือกัน
โตเดียวแค่นี้
งวดบางหันพ่อบอกไปซื้อลอตเตอรี่งวดนี้ไปซื้อ
แสดงว่ามั่นใจคักนะครับ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จักเปอร์เซ็นต์เนาะพ่อ ประมาณจักเปอร์
ร้อยร้อยร้อย
โอ้เต็มร้อยแล้วพ่อ
เต็มร้อย
อ่ะพ่อถูกแล้วบ่ครับเนี่ย
เป็นตัวเลขของพ่อถนอมนะคะ
ถูกว่าเช็คเบิ่งกันนั่นพ่อ
งวดนี้วิ่ง
ถูก
ถูกแล้วเนาะ
8
วิ่ง8 งวดนี่
ครับ บนล่างบ่พ่อ
บนล่าง
อ่ะเป็นแนวทางของคุณพ่อถนอมนะครับ
ส่วนมากถ้า8มามันสิมา บนล่างจังสีนา
ค่ะ
คือ0กับ9ของสิมันมาบนล่าง
ค่ะพ่อ
มันก็ได้2ต่อ
89 98 87 78นะคะ วิ่ง8นะคะท่านผู้ชม
ตัวเด่นมัน89
เน้น89
พ่อดึงลอตเตอรี่89มาครับพ่อ
ครับ พอซื้อ689
อืม
สามตัวเขาได้แล้ว 689
ซื้อตัวใดก็พ่อ
689
ซื้อไปแล้ว
ซื้อไปแล้ว5 ใบ
ค่ะ
พอซื้อนะ
ปาด 30 ล้านตัวหาใบพี่น้อง
โอ้แสดงว่าลักร้อยพ่อมั่นใจเป็นเด็กหกคือบ่ครับ
เลข6
อ่ะเดี๋ยวขอเขียนเพิ่มให้ FC กันนะครับสามตัวของคุณพ่อถนอมนะครับ689ด้วยครับด้วย689จำไว้ดีๆนะครับเดี๋ยวจะลืม
ลอตเตอรี่ที่พ่อหยิบมา5 ใบ
5 ใบ
เลขท้ายสามตัวมันตัวใดก็จ้า เลขท้ายลอตเตอรี่สามใบของเอ็นสามตัวของพ่อตัวใดก็จ้า
689
689เนาะอันนี้เป็นเลขท้ายที่พ่อหยิบมาห้าใบ
เลขท้ายพอ จับใส่เองลักร้อยพอจับใส่เอง
ลักร้อยคันเป็นไปได้สิมีตัวใดแน่ก็จะพ่อ
ก็ พอก็มากตัวนี้
หก
6
หลักร้อยคือหก
ลักร้อยคือ6เนี่ย
ผู้ใดเข้ามาชมในไลฟ์สดนะครับก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับเป็นแนวทางของคุณพ่อถนอมนะครับ
ครับ
เลขคนโบหลายตัวนะครับเด้อวิ่ง8บนล่างนะครับจะมี89และ87นะครับ
อันนี้ก็คือเลข
จำง่ายๆนะครับ
เป็นสูตรคำนวณบ่มี
ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตาม
บ่เกี่ยวกับฝันเนาะพ่อเนาะ
บ่เกี่ยวกับฝันแล้วก็บ่เปลี่ยน
ใครเข้ามาดูในไลฟ์สดนะครับก็ขอให้โชคดี
บ่เปลี่ยนพร้อม
ปล่อยละปล่อยเลย
มีโชคลาภ แนวทางรัฐบาลไทย
ตัวเดียวเท่านั้น
ในงวดวันที่
เลขวิ่ง
เลขวิ่งตัวเดียว8
ค่ะ ให้ตัวเดียวเม็ดเดียว จับคู่ให้ก็แค่สองหางเท่านั้น
สองหางมี889กับ87
บ่ให้หลาย
บ่ให้หลาย
เอาลงทุนหน่อยๆแต่ว่าเอานักๆหน่อยๆโตนักๆได้ก็ให้มันได้หลายๆโหลดนะพ่อเนาะ
ครับครับ ได้ก็ให้มันได้หลาย
พ่อ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆ สวัสดีค่ะ